เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ เป็นบทสนทนาที่ต้องบอกว่าทั้งเปิดเผยแล้วก็สะเทือนอารมณ์มากๆ เป็นการพูดคุยกันแบบเผชิญหน้า ระหว่างคนที่เคยอยู่คนละฝั่งของประสบการณ์การทำแท้ง ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ไม่บ่อยนัก และจะพาเราไปขบคิดในประเด็นที่ลึกซึ้งทีเดียวครับ วันที่ฉันฉลองเป็นวันเกิดในตอนนี้ คือวันที่ฉันบังเอิญเกิดมารอดชีวิต โห นี่เป็นคำพูดของคุณเมลิซาโอเดนนะครับ เธอเป็นผู้รอดชีวิตจากการทำแท้งด้วยน้ำเกลือ แค่ประโยคเปิดมาประโยคนี้ประโยคเดียว ก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าเรื่องราวนี้มันส่วนตัวแล้วก็มีเดิมพันสูงขนาดไหน บทสนทนานี้มีผู้ร่วมวงอยู่ 4 ท่านครับ เป็นอดีตแพทย์ผู้ทำแท้ง 2 ท่าน และก็ผู้รอดชีวิตจากการทำแท้งอีก 2 ท่าน เราจะค่อยๆสำรวจเรื่องราวของพวกเขาไปทีละประเด็นนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนทางการแพทย์ มุมมองจากฝั่งของแพทย์ เรื่องเล่าจากผู้รอดชีวิต การเผชิญหน้ากับอดีต และบทสรุปที่ออกมาครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย 2 ขั้นตอน 2 คุณหมอ คือ การจะเข้าใจเรื่องราวส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ย เราต้องเข้าใจบริบททางการแพทย์ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันก่อนครับ สำหรับคุณหมอท่านแรกนายแพทย์เลวาติโน ท่านระบุว่าตลอดช่วงเวลาที่เปิดคลินิกส่วนตัว ท่านเคยทำแท้งมาแล้วเกือบ 1,200 ครั้งครับ ส่วนคุณหมออีกท่านคือแพทย์หญิงอัลต์แมน เธอประเมินว่าเคยทำแท้งมาแล้วประมาณ 500 ครั้ง ซึ่งในจำนวนนี้ก็รวมถึงการทำแท้งในไตรมาสท้ายๆ ด้วยวิธีที่เรียกว่า D&E หรือการแยกชิ้นส่วนด้วยครับ ในบทสนทนานี้จะพูดถึงวิธีทำแท้งหลักๆ อยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกเรียกว่า saline infusion คือการฉีดสารละลายน้ำเกลือเข้าไปในถุงน้ำคร่ำเลยครับ ซึ่งมันจะไปเผาไหม้ทารกในครรภ์แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการคลอดออกมา ส่วนอีกวิธีคือ D&E หรือ dismemberment abortion อันนี้จะใช้เครื่องมือทางการแพทย์เข้าไปแยกชิ้นส่วนของทารกในครรภ์ออกมา ซึ่งปกติจะทำกันในช่วงไตรมาสที่ 2 ครับ เรามาลองดูขั้นตอนของวิธีแรก คือการทำแท้งด้วยน้ำเกลือทีละขั้นกันนะครับ ตามที่คุณหมอเลวาติโนอธิบายไว้เลย ขั้นแรกคือจะสอดเข็มเข้าไปในถุงน้ำคร่ำก่อน จากนั้นก็ดูดน้ำคร่ำเดิมออกมา แล้วก็ฉีดสารละลายน้ำเกลือเข้มข้นเข้าไปแทน ซึ่งไอ้เจ้าสารละลายตัวนี้แหละครับ ที่จะไปเผาไหม้ตัวอ่อนทำให้เสียชีวิต แล้วก็นำไปสู่การเจ็บท้องคลอดในที่สุด นี่คือมุมมองของคุณหมอเลวาติโนเองเลยนะครับ ที่มีต่อการทำแท้งด้วยวิธีฉีดน้ำเกลือ ที่ท่านเคยทำสมัยเป็นแพทย์ฝึกหัด ท่านบอกว่ามันเป็นขั้นตอนที่น่ากลัวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนไข้ เอาละครับทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง ไปสำรวจสภาพจิตใจของฝั่งผู้ให้บริการ หรือก็คือคุณหมอ ในขณะที่กำลังทำหัตถการเหล่านี้ ว่าพวกเขารู้สึกหรือคิดอะไรกันอยู่ ประโยคนี้สะท้อนสภาวะจิตใจตอนนั้นได้ชัดเจนมากเลยครับ แพทย์หญิงอัลเทอร์แมนเล่าว่า แม้กระทั่งตอนที่ฉันกำลังนับชิ้นส่วนร่างกาย ฉันก็ไม่ได้มองว่านั่นคือมนุษย์ ฉันสามารถตัดภาพเด็กคนนั้นออกไปจากหัวได้อย่างสิ้นเชิง และจากมุมมองของผู้ให้บริการนะครับ เราจะข้ามฟากมาฟังประสบการณ์ตรงของผู้ที่รอดชีวิตจากการทำแท้งกันบ้าง เป็นเรื่องราวการรอดชีวิตที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญถึง 2 เรื่องราวครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของคุณเมลิสาที่เราได้ยินคำพูดของเธอไปตอนต้น เธอรอดชีวิตมาจากวิธีฉีดน้ำเกลือนี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยมีการประเมินว่าแม่ของเธอตั้งครรภ์ได้ประมาณ 18-20 สัปดาห์ แต่พอมาดูบันทึกการแพทย์ทีหลัง กลับพบว่าอายุครรภ์น่าจะเกือบ 31 สัปดาห์แล้ว เธอต้องแช่อยู่ในสารละลายน้ำเกลือที่เป็นพิษนานถึง 5 วัน แต่สุดท้ายกระบวนการก็ล้มเหลว แล้วเธอก็บังเอิญเกิดมารอดชีวิต ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคุณแคลร์ครับ เธอรอดชีวิตจากการทำแท้งแบบ D&E เรื่องของเรื่องก็คือ แม่ของเธอตั้งครรภ์แฝดแล้วก็เข้ารับการทำแท้งตอนอายุครรภ์ 20 สัปดาห์ กระบวนการสำเร็จในการทำแท้งแฝดอีกคนหนึ่งของเธอไป แต่อีก 4 สัปดาห์ต่อมาแพทย์กลับพบว่าแคลร์ยังมีชีวิตรอดอยู่ในครรภ์ครับ สุดท้ายเธอคลอดก่อนกำหนดถึง 10 สัปดาห์ พร้อมกับภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพหลายอย่างเลย และนี่คือคำพูดที่แคลร์พูดกับคุณหมอทั้งสองคนตรงๆเลยนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เธอบอกว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยค่ะ ที่ได้ยินว่าความเป็นมนุษย์ของแฝดของฉันไม่ได้ถูกมองเห็นเลย ในตอนที่คุณหมอกำลังต่อชิ้นส่วนร่างกายของทารกกลับเข้าด้วยกัน มาถึงช่วงที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญของบทสนทนานี้เลยครับ เป็นช่วงที่ทุกคนได้มาเผชิญหน้ากับอดีตร่วมกันจริง ๆ ผ่านคำถามที่ถามกันตรงๆ ความรู้สึกเสียใจที่เปิดเผยออกมา และการทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาครับ คุณแคลร์ได้ถามคำถามที่ตรงมากๆกับคุณหมอเกี่ยวกับความเจ็บปวดของทารกในครรภ์ระหว่างการทำ D&E ถ้าถามว่าแฝดของฉันจะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ และคำตอบจากนายแพทย์เลวาติโนก็ตรงไปตรงมาเช่นกันครับ เขาตอบว่าความเจ็บปวดเป็นเรื่องจริง ท่านอธิบายว่าก่อนที่ยาสลบจะออกฤทธิ์เต็มที่ ทารกในครรภ์จะรู้สึกทุกอย่างในขณะที่ถูกดึงแยกชิ้นส่วน อีกหนึ่งคำถามที่สำคัญมาก ๆ มาจากคุณเมลิสซาครับ เธอถามคุณหมอเลวาติโนว่า ถ้าแม่ของเธอไปพบคุณหมอตอนอายุครรภ์ 31 สัปดาห์ คุณหมอจะทำอย่างไร เป็นคำถามที่จี้ไปที่ประเด็นเรื่องจรรยาบรรณทางการแพทย์กับอายุครรภ์เลยครับ คุณหมอเลวาติโนตอบกลับอย่างหนักแน่นทันทีเลยครับว่าเราจะทำการคลอด ท่านบอกว่าจะต้องแก้ไขข้อมูลอายุครรภ์ให้ถูกต้อง ให้การดูแลก่อนคลอดอย่างเหมาะสม แล้วก็ช่วยประสานงานเรื่องการหาครอบครัวอุปถัมภ์ให้ถ้าต้องการ ซึ่งมันช่างแตกต่างจากประสบการณ์จริงของแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณเมลิซ่าเหลือเกินครับ คำเปรียบเทียบที่ต้องบอกว่าเฉียบขาดและสะเทือนใจนี้มาจากแพทย์หญิงอัลต์แมนครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่ามุมมองของเธอเปลี่ยนไปมากขนาดไหน เธอบอกว่าถ้าฉันปฏิบัติต่อหมาเหมือนที่ฉันเคยปฏิบัติต่อทารกในครรภ์นั่นก็คงเรียกว่าการทารุณกรรมสัตว์แล้ว ประโยคนี้มันถ่ายทอดความรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ภาระในใจที่คุณหมอเลวาติโนยังคงแบกรับเอาไว้อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ ท่านพูดถึงความเชื่อส่วนตัวเรื่องชีวิตหลังความตาย แล้วก็ยอมรับว่าผมกลัวจนขนหัวลุกเลยว่าเด็กทั้ง 1,200 คนนั้นอาจจะอยู่ที่นั่นด้วย เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว เราจะมาดูกันว่าเรื่องราวส่วนตัวของคนกลุ่มนี้ มันท้าทายเรื่องราวกระแสหลักอย่างไร แล้วอะไรคือบทสรุปร่วมกันที่ทุกคนได้จากการพูดคุยในครั้งนี้ คุณเมลิซาได้พูดประโยคที่เหมือนจะสรุปรวบทุกคนเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างน่าสนใจมากครับ เธอบอกว่าเราทุกคนต่างก็คล้ายกันมากกว่าที่คิด เราต่างมีประสบการณ์ร่วมกับการทำแท้ง และมันเป็นเรื่องจริงที่ไม่สะดวกใจต่อเรื่องเล่ากระแสหลัก เป็นการเน้นย้ำถึงจุดร่วมที่พวกเขาค้นพบระหว่างกัน ถึงแม้จะมาจากคนละฝั่งของประสบการณ์ก็ตาม และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดคำถามนี้นะครับ เมื่อคำบอกเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัว มันเข้ามาท้าทายขั้นตอนทางการแพทย์ที่ดูเหมือนจะเป็นกลาง ความจริงอะไรบ้างที่ถูกเปิดเผยออกมา เป็นคำถามที่น่าจะทำให้เราได้กลับไปครุ่นคิดถึงแก่นของความขัดแย้ง ที่นำเสนอในเรื่องราวทั้งหมดนี้ต่อไปครับ